ศูนย์รับสร้างบ้าน PD House สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ดูงาน footing กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมงานเดินเหล็กเข้าแบบเพื่อเทคานชั้นล่าง หรือที่นิยมเรียกกันว่า คานคอดินค่ะ ซึ่งก็คือส่วนโครงสร้างบ้านที่อยู่ด้านล่าง ติดตั้งอยู่กับตอม่อเหนือฐานราก โดยจะถ่ายเทน้ำหนักของตัวบ้านไปยังตอม่อและฐานราก ในเบื้องต้นจะต้องมีการเสริมเหล็กแกนหรือเหล็กปลอกคาน โดยอ้างอิงจากแบบที่มีการระบุขนาดของเหล็กและขนาดของคานเอาไว้ เพื่อความแข็งแรงในการรับน้ำหนัก หลังจากที่เสริมเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเข้าแบบ ซึ่งแบบที่นำมาใช้ในครั้งนี้จะเป็นแบบเหล็ก จะช่วยให้งานก่อสร้างมีความรวดเร็ว มีความแข็งแรง มีการรั่วไหลของคอนกรีตน้อย และยังช่วยให้พื้นผิวมีความเรียบเนียนอีกด้วย และเมื่อเข้าแบบเสร็จแล้ว ก็ดำเนินการเทคอนกรีตต่อไป ซึ่งในระหว่างการเทคอนกรีต จะต้องใช้เครื่องจี้ปูนหรือเครื่องวายปูน เพื่อไล่ฟองอากาศในขณะเท ทำให้เนื้อปูนเต็ม และไม่เกิดรอยร้าวหลังจากที่ปูนแห้งด้วยค่ะ สำหรับในขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต